าหกิจชุมชนแปรรูปผลิตภัณฑ์ต้นกก บ้านดอนหัน หมู่ที่ 14 ตำบลดอนหัน อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2555 จนถึงขณะนี้รวมระยะเวลาการก่อตั้งมานานกว่า 12 ปี ปัจจุบันต้นกกสามารถนำมาแปรรูปได้หลากหลายผลิตภัณฑ์ เช่นกระเป๋า รองเท้า เสื่อพับ เสื่อผืน หมอน กล่องใส่ทิชชู่ ที่รองแก้วรองจาน ทั้งนี้สมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในปัจจุบันมีอยู่จำนวน 40 คน ซึ่งชาวบ้านจะมีการปลูกต้นกกหลังคาเรือนละ 1-2 ไร่ ระยะเวลาการปลูกประมาณ 2-3 เดือนโดยประมาณ หลังจากที่ต้นกกโตเต็มที่ ชาวบ้านก็จะตัดต้นกกมาทำขั้นตอนการแปรรูป ช่วยลดและกำจัดต้นกกในคูคลอง ลดปัญหาสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำ สร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนบ้านดอนหัน ที่ศูนย์เรียนรู้หัตถกรรมบ้านดอนหัน ขณะนี้ทางผู้นำชุมชน ได้นำต้นกกมาพัฒนาต่อยอด เพื่อลดปัญหาต้นกกที่กีดขวางทางน้ำในคูคลอง และลดปัญหาสิ่งแวดล้อม อีกทั้งเป็นการสร้างอาชีพ นายธนกร รังสิมานพ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนหัน ได้รวมกลุ่มคิดค้น แนวทางการสร้างมูลค่าจากต้นกก จนเป็นสินค้าโอท็อประดับ 4 ดาว โดยได้นำต้นกกมาแปรรูปเป็นกระเป๋า หรือสิ่งของต่างๆที่สวยงาม ซึ่งจะมีมูลค่าสูงตามชิ้นงาน
ตรงนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะ ในการทำสานกระเป๋าไม่ว่าจะเป็นสานกระเป๋าสานแก้วหรือ หมวกแบบนี้นะคะ หลายๆอย่างของผลิตภัณฑ์นะคะ ที่กลุ่มไปเรียนรู้ ซึ่งจุดนี้ก็คือกลุ่มมีรายได้ สามารถไปส่งเสริมไปต่อยอดเกี่ยวกับอาชีพของตัวเองนะคะ
ขณะเดียวกันเพื่อเป็นการเปิดกว้างผลิตภัณฑ์จากต้นกกให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น มูลนิธิก่อการดีสร้างสังคมแบ่งปัน ได้เล็งเห็นความเป็นอยู่และรายได้จึงได้เข้ามาต่อยอด เพื่อนำผลิตภัณฑ์ไปจำหน่ายต่างประเทศ สร้างซอฟต์พาวเวอร์ สนับสนุนนโยบายของรัฐบาล เป็นการเพิ่มมูลค่าของสินค้าให้กับชุมชนมากยิ่งขึ้น ซึ่งก็มียอดผลิตภัณฑ์ การสั่งซื้อสินค้าจาก
ตอนแรกเนี่ยมาคิดว่าเราจะทำผลิตภัณฑ์ยังไงที่ให้เป็นของมูลนิธิเพื่อที่จะเอาไปจำหน่ายแล้วมีรายได้เพื่อจะขับเคลื่อนช่วยชุมชนต่อไป ตอนนี้ออเดอร์มาเป็นพันใบค่ะ แต่ว่ากำลังเราผลิตเรามีน้อย ตอนนี้เราขยายกำลังผลิตคือ เราให้ลูกๆทหารแต่ละค่าย ซึ่งนโยบายของทางผู้ใหญ่เนี่ยให้เขามาเรียนรู้เพื่อที่เอาไว้เป็นอาชีพในการปลดประจำการอยู่แล้ว เราก็ได้ให้เขาที่จะไปเป็นครู ไปสอนในชุมชนอีก 25 อำเภอรวมเป็นอำเภอนี้เป็น 26 อำเภอของขอนแก่น
ในโอกาสนี้พลตรีนรทิพย์โพยนอก ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 ได้ส่งเสริมอาชีพให้กับทหารกองประจำการจากกรมทหารราบที่ 8 ค่ายสีหราชเดโชชัยเข้ามาศึกษาเพื่อสร้างรายได้หลังจากปลดประจำการไปแล้ว และที่สำคัญกระเป๋ารักประเทศไทยจะเป็นส่วนหนึ่งที่กองประกวดนางสาวไทยขอนแก่นนำไปให้นางงามใช้เก็บตัวที่อำเภอภูผาม่านเพื่อเป็นการเปิดตลาดสร้างรายได้กระจายให้กับชุมชนบ้านดอนหันหมู่ที่ 14 ได้อย่างเป็นรูปธรรมต่อไป สันติพลพลบุตรถ่ายภาพ ณรงค์ฟองเศร้า ศูนย์ข่าวภูมิภาคททบ 5 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดขอนแก่น